วันนี้วันสิ้นเดือนขอให้สิ้นความทุกข์สิ้นความเจ็บสิ้นความจนนับจากนี้ไปขอให้พบเจอแต่สิ่งดีดีมีแต่ความสุขให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงร่ำรวยมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทินสิทธิกิจจังสิทธิกรรมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยตะตถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเทิน